Tesla ได้อนุมัติแพ็กเกจค่าตอบแทน มูลค่าสูงสุดถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ให้กับ CEO Elon Musk ด้วยคะแนนโหวตกว่า 75%นี่เป็นการยืนยันว่า Tesla เป็นมากกว่าบริษัทจำหน่ายรถยนต์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ของ Tesla การอนุมัตินี้คือการให้สิทธิ์มัสในการผลักดันวิสัยทัศน์อันบ้าคลั่งของเขา เปลี่ยน Tesla จากบริษัทรถยนต์ให้กลายเป็นผู้นำด้าน AI และ Robotics โดยมีหุ่นยนต์ Optimus เป็นหัวใจหลักมัสบอกว่าเขาต้องการอำนาจในการโหวตที่มากขึ้น เพื่อควบคุมกองทัพหุ่นยนต์นี้ และป้องกันไม่ให้ใครมาแทรกแซงแต่การที่จะได้เงินก้อนนี้มาไม่ใช่เรื่องง่าย มัสต้องทำตามเงื่อนไขที่โหดมาก คือต้องเพิ่มมูลค่าตลาดของบริษัทให้สูงถึง 8.5 ล้านล้านดอลลาร์ รวมถึงต้องส่งมอบหุ่นยนต์และรถไร้คนขับเป็นล้านคัน ผู้สนับสนุนเชื่อว่าถ้ามัสทำได้จริง ผู้ถือหุ้นก็จะได้ผลตอบแทนมหาศาล และเขาจะกลายเป็น trillionaire คนแรกของโลกอย่างแน่นอน ผู้ถือหุ้นเลือกที่จะเดิมพันครั้งใหญ่ในตัวซูเปอร์สตาร์ CEO คนนี้ เพื่อแลกกับโอกาสในการสร้างมูลค่าที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกธุรกิจ แต่แน่นอนว่ามาพร้อมกับความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเช่นกัน